ควิกชิว
อีกสักพันมันน่าจะถึง
สกิลครับเปิดเจ็ด
ขอบคุณมากพี่เจฟ
เจ็ดตัวเดียว
โอเค
สองนาทีสุดท้าย
เอ้ยอยากตะโกนว่าน้องเฟยซะหน่อย
อุ้ย รู้ได้ไง
ไม่รู้เรื่องอะ
อุ้ย
ตื่นตกใจตะโกนทีเดียวตื่นตกใจ ต้องมีวิวกันเหรอ
ตีแวนครับ
ไม่ป้องกัน
ดับเดียว
Damage check
ผ่านเลย
Stand and Draw
เอ๊ะ
ใครบอกให้ปาล์มอ่ะเฟยเห รอ
Ride โคลัมบา
ก็รู้อะ
หนึ่ง Counter Blast
ไม่เหรอหมายถึงว่า
ออกนอกหน้าขนาดนั้น
โอ้ยเหี้ย
ทำตัวออกนอกหน้าเออ
ทำไม
มันไม่มีใครมานั่งงอนกันหรอก
ทำไมมันต้องเป็นทุกผู้ชิง
จะรู้ได้ไงอะเขาคุยกันในแชทไม่ใช่เหรอ
เอาโกชิปลง drop zone
โอ้ยปั๊มนี่เห็นเงียบๆนี่
เป็นเกียรติไม่หวานเหลี่ยมนะ
Call โกชิปลงมา
ดราม่านี่ ทึบทับทึบทับ นั่นเอง ที่
บวกหมื่นห้า
ช่วยคนหลังหลังใหม่มาเยอะเลย บิดบิ้วบิดบิ้วระวัง หัวมีดมาแทงนะ
เก้าพัน Vanguard
เก้าพันแวน มีแท็บ
Drive check ไม่มี trigger
สวยเลือกได้
สองหมื่นสี่พันโจมตี Vanguard
หัวกระไดไม่แห้ง
ปล่อยเลยครับ ที่พลังแวน
เอ๊ะ
จบ battle ไปจั่วการ์ดหนึ่งใบจบ turn
ตั้งแอนดอร์
เป็นเจนร้องไห้แล้ว
ไลฟ์เวอร์เทมเมอร์
ทำไมอ่ะ
เอ่อมีเกณฑ์หนึ่งในโซ่ยืนหนึ่งพันยืนหมื่นเดียว
ไม่แซวก็แซวเฉย
ยืนหนึ่งพันปะ
บวกหนึ่งพันยืนหมื่นหนึ่ง อืม ไปไหน
มันได้พลังอยู่แล้วใช่ป่ะ
ผ่าน
ได้ครับ เป็นคอร์ด
อ่าคนนี้จะสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสิบยี่สิบสี่แล้วก็บวกอีกสามพันยี่สิบเจ็ดครับ
หมื่นหมื่นแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
อันนี้สองอันนี้สองหมื่นสอง
เช็ค คิ้วพลังข้าง
Damage check Critical trigger all Vanguard
อืม สองหมื่นแวนการ์ดขอห้าพัน
การ์ดหมื่นหนึ่ง
ผ่านเลยครับ
Stand and Draw
พี่บ้าสหมดเวลาครับ
ใครชนะเอ่ย
นับแดมไหมหรือว่า
รับแดม
นับแดมพี่จักร
Ride Skull Walker
เอ้า
ชนะครับ
โอเค
Protect one
ใช่ถ้าไม่นับก็จะแพ้
ถ้าไม่นับพี่กลับโลกหน้าแล้ว
กลับไม่ได้
Complete Chain
กระดูกเลยนะ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ก็เกาไง
ส่งสองใบลง drop zone
สัตว์ไม่มีพีจีในมือเขารู้อยู่แล้วว่ามือคืออะไรจะซวบทีเดียวก็แทบแตก
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ
ถ้าเวลาไม่ไม่
เข้า
น่าจะ
แฮลเล่
เข้า
ปวดไม่ตาย
ถับ หนึ่ง สอง สามสี่
ไม่คิดว่าจะโดนไอ้นี่ไงถ้าเกิดห้าเวฟจะไม่คิดอะไรมากเลย
ห้า
ส่งเข้ามาแล้วนะครับ
โซ่
โทษครับ
ตอบนี้ก็ได้ ตอบสักกี่ใบแล้ว
เก้าใบ
เก้าใบก็บวก
ยังไม่บวก
ไม่มันจะบวก
อ๋อ
พี่ พี่อุ้ยใช่ไหม
เก้าใบต้องเป็นเท่าไหร่หมื่นแปด
ให้บวกตอนตีไหม
แข่งรอบสุดท้ายรอบหน้า
ไม่บวกไปแล้ว
มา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 
เดี๋ยวคิวหายทุกรอบเลยนะ
เหมือนเหมือนได้วอร์มเยอะๆ
ไม่ไป แก่แล้วไม่ไปใครเขาไปกัน
พี่พี่เดี๋ยวขอพี่ไว้ตัวนี้เลย
น้องๆไม่ได้หรอก
อ้าวเสร็จ
เก้าแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เข้า มาร์คหนึ่ง เอาหนึ่งใบลง
ไงเพราะว่าผมไม่รู้ไง
เอาทิเชต
วงเวียนอยู่แค่โต๊ะนี้แหละ
ใจหวิวแล้วเมื่อกี้พี่แม็กพี่แม็กมาไว้
วนกันอยู่ วนอยู่แค่นี้ไม่ได้ไปห้อง
เข้าหนึ่งใบลงมา ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งโคช เอาหนึ่งใบ อ๋อไม่ใช่ ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็โม่สองหนึ่ง สอง เอาอันนี้ลงขึ้นมือ
สิบเอ็ดใบ
อืมกด skill ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งสกาวแล้วก็
อ่ายี่สิบสาม
หนึ่งหมื่นสี่พันโจมตี Vanguard
ไม่ใช่ตอนนี้มันหกเก้า อ๋อหนึ่งอ๋อสี่
ที่หนึ่งนะ
อ่าโอเค โอเค เรื่อง
หมื่นห้า
เริ่มหลังตาเฮ้ย
คนนี้ตีจะเป็นหมื่นสอง สองหนึ่งสิบสองยี่สิบสองสามสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามหมื่นสี่
เยอะใจหวิวเลยแต่แต้มเดียว
สามหมื่นสี่
ตี Vanguard
อ่าแวนแวนเข้าเลยเข้าเลย
ไม่ไปเก็บไม่ไปจีบเพื่อนของตัวเอง
สองหมื่นสี่พันโจมตี Vanguard
เข้าเลย
จบ battle ตา จบการ จบไปแล้ว
มือเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ็กซ์สองจุด อ่าเทคดังเกสองเปิดเมื่อถูกเลยครับเปิดห้าข้อสอง
เป็นสาม
เอ็นก่อนเลยนะ
เปิด
อ๋อเหมาไปเนี่ย
ไม่ต้องแข่งแล้ว ยินมอ
คือว่าปั๊มแบบ
เกรดสามเป็นหนึ่ง
แต่ร้านอะไรเงี้ยแบบไปเที่ยวเล่นเกมอะไรเงี้ยไม่รู้
อ่าร้านนี้ก่อนคาร์ดบันหนึ่ง ทิ้งไว้หนึ่งใบ
อืม
ทิ้งเปิดสาม ลงเลย ไม่ได้จั่ว
อืม
อืม
นี่จากคนนี้เนาะ
รอบนี้ไม่มีเวลานะ อยากอยากแข่งจบสองทุ่มก็ได้นะตามสะดวก
สองทุ่ม
เดี๋ยวจะแข่งกับจะแข่งกับแน็กนะ
โซบะ เอ่อเลือกจั่วหนึ่ง
จะแข่งกับแน็กไม่ใช่เหรอ
โต๊ะห้าเนี่ยเหรอนี่โต๊ะห้า
เอาเหรอเหรอเหรอ
อืม
ออกแนวหลอน
นี่ไง
อันนี้เห็นอะไรมาก
อ๋อจะแข่ง โต๊ะสี่นี่นี่ไงโต๊ะสี่
อ้าวแล้วพี่บอกโต๊ะห้า
อืมไม่เอา
โทษ
น่ะ
อ้าวเนี่ยพี่เออเออเราเราอะ
แล้วผ่านเจอเลยโอเค
โอเค
ไหนไหน
มาตั้งเฟส
ไม่ต่างกันโตเลยตาย
หมื่นแปดแบนครับ
ไม่ต่างกันก็ในตัวเหมือนกันแค่เปลี่ยนถ้วย
ตั้งหนึ่งหมื่น
อันนี้หมื่นหกแบนครับขอครับ
ทำไมรู้สึกว่าผมว่านี้มันจะเป็นแค่เจเนซิสไป
อันนี้มีเนโซอยู่สิบสามยี่สิบสามแบนครับสองคิด
ไม่ไม่รู้สิว่าแบบว่าอยากได้โปรโมเจนซิส
โอเค
เช็คไม่มี
ไอ้สีตัว
เช็คก็เช็คไม่มี เมื่อตีเสร็จ
หมื่นสองไหม
คาร์บาส
หนึ่งห้าสองไหน
กิน หนึ่งสองสาม
ห้าพันเหรอ
ป่าป่าป่า
สามตอนนี้สแตน
ป่าหมื่นห้ามันจะสอง
และลบหนึ่ง อันนี้เข้าโซ่แวนบวกห้าพัน
หมื่นสองหมื่นสาม
อันนี้เข้าโซ่แวนหนึ่ง
พลังจั่ว
ไปแล้ว อันนี้ตีครับสกิลคาร์บัสล่างมือหนึ่งตัว บวกห้าพัน อันนี้สกิลโซบัส
โอ้ย เป็นดีจังเลย
ตัวหนึ่งคอมมันหมดเลย
คนละหน่อยนะ
หมื่นเจ็ดสองสองครับ
อืม
ทิกเกอร์มาจากไหน
โซบะ
ทิกเกอร์มาจากใคร
ล่างจาก มันบังคับล่าง
พอเป็น
ปล่อยเช็คคีออแวน
โอเค
ผ่านเลย
อันนี้ยี่สิบแปดสามสิบหกสองคีย์
กี่ไดอะ
เช็คได้เป็นหนึ่ง
ไม่ป้องกัน
อันนี้เป็น
เช็คไม่มี
ให้ทอยถามก่อนเลย
เช็คดอทิกเกอร์ออแวนตัวหนึ่ง เช็คไม่มีทิกเกอร์
ไม่เข้าโอเคผ่านแล้ว
ไว้จะใช้ไปก็ได้
อีกที
สแตนแอนด์ดอ ไลไนโรสโปรเทควัน นี่ดอกเกิลสิบบวกห้าพัน
อันนี้ยี่สิบเอ็ด
อะไรครับ ฟอย ไม่
มือกี่ใบหรอ
มือตอนนี้แปดใบครับ
แปดใบ
หมื่น
บอกห้าพันสี่อ่า
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เออห้า สองหนึ่ง
ตัดไปก่อน
เดียว
อย่าทำอย่าทำตัวฟาร์มผม
สิบแปดนะสิบแปด ศูนย์สามแปด
ไปอ่ะ
อืมเข้าเลยครับ
ไม่มี หนึ่งหมื่นเจ็ดครับ
สวย
ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าเข้าทางเซเว่น
อ่ะอันนี้ตีบวกอีกห้าพันต่อ Vanguard เป็นหมื่นเก้า
เก้า เรือนตีเท่าไหร่ครับ
แล้วก็จะบวกอีกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง เพราะว่าให้คราวนี้ให้พันก็จะเป็นแถวนี้บวกเขาละมีหมื่นหนึ่ง
เป็น
ก็จะเป็นตอนนี้ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดบวกห้าเป็นสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
สิบห้าสี่แบบ คือไปเดี๋ยว
หมื่นห้า
หนึ่ง สอง สามสี่ไปเนี่ย
สี่หมื่นสอง Vanguard
มือเท่าไหร่
มือห้า
อืมปล่อยเลย
คิดก่อน
ในรถโจมตี
อ่ะน้องเด็ก
จ่ายหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์
ตีไป
โม้ โม้เกิน
ตัวกันหนึ่ง
ส่งหนึ่งคอลัมน์ลงมา
สามสิบห้า
ขออะไรไหม
ไม่ได้ขออะไรพี่การให้ปกติ
เมื่อกี่ใบเหรอ
หมื่นเจ็ดไปครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วทีตกรอที่เกิด
สองใบเก็บ
เอฟเฟกต์แรกก่อน
ตัวเล่นพี่อ่ะไม่มีเลย
อ่ามีหนึ่งใบนะ
ตะกี้มือพี่มี
อ่ามีสองใบโอเค
ก็คือมี พี จี ด้วย ก็รู้ทิกเกอร์ด้วยใช่ไหมเผื่อออกไอ้ข้างที่เหลือ
ไม่ได้พูดนะ
จากนั้น skill ตัวนี้บัสหนึ่ง
โอเคที่ไว้เลย
เอาหนึ่งใบลงมา
สิบแปดยี่สิบแปด เข้าแล้ว
ไม่ฟ้า
สิบแปดยี่สิบแปดสามแปด แปด
ข้อหนึ่งใบลงมา
โม้ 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 สู้สู้ไม่ได้โม้ เปลี่ยนหมดมือครับ
ไป อืม
สอง
ยืมติด ของเล่น
ตัดอะไร
ของจอยนะ
มือไม่มีเปลี่ยนหมดมือ
ประมาณนั้นแหละแนวทางการเล่น
แวนจะเป็นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นห้า
ว่า
ห้าแวน
ศูนย์
ครับตัวกัน
แวนต้องรับเข้าแล้วแวนต้องรับ
ลดได้สี่พันนี่ก็น่าจะเอา
เช็คไม่มีเช็คดอก
อะไรมีกระจึงหนึ่งนะ
ให้ข้าง
ไม่ครบ
มือ
อืมไม่ไม่ไม่
มือเท่าไหร่
ครบ
มือตอนนี้หกใบครับ
เดิม
ทิ้งใต้อะไรก็ได้ถ้าแบบไม่เจ็บ
เลย
ไม่ใช่แล้ว
ได
ข้างนี้
มือ
ในรถบวกให้ห้าพันสองหนึ่งเก้า Vanguard
สองเก้าอันนี้สามเก้า
สามเก้าเป็นตาย
โอเค
กันครับกิชิวสามสาม
อีแม่งรู้ว่า
ตายตัว
เย่
สามหนึ่งเก้า Vanguard
ยิงครับเนี่ย
ตอนนี้มือเหลือ
ประกันหนึ่งเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ
จบเป็นเก้าปล่อยมาปล่อย
ตายจั่วจบ turn เลย
อ๋อ
มือเท่าไหร่
อะไรอะ
อ่ะพิชิต
จนเนี่ย
สิบเอ็ดไป
พอไม่เกินสอง
โดดสามครับ
ลงครับโซบัสหนึ่ง
อืม
เปิดทับข้อ
ไว้นี่นะ
แวนบวก
อันนี้มือนะ
ห้าพัน
มือ
สองสอง
อืม
อันนี้บวกขีดแล้วก็อันนี้โดดมาเป็นหมื่น
สอง
อืมอันนี้จะเป็นสามโอเคมา battle แล้ว อันนี้หมื่นเจ็ดแปดนะ
แล้วบอกคีหนึ่งตามอะไรนะ
อันนี้บวกคีมีแค่นี้ในโซน
อ๋อสองกับหนึ่งใช่ป่ะ
เออแค่สองตัว
แค่สองอันนี้เท่าไหร่
อันนี้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด
ครับผม
ให้หนึ่ง
โซบ้าสามตัว
สิบเจ็ด Vanguard ครับ
อยู่
เป็นไงแดมร้อยจุดสอง
ครับ
สามยี่สิบสามยี่สิบแปด
ตัดแล้วนะ
ให้หนึ่ง
จุดสอง
โอเค van start ที่
จอ
สองหมื่นสองหมื่นสามอันนี้สองสองหมื่นแปด van
ที่ไหนเนาะ
สามพัน
หนึ่งเช็คสองเช็คสาม
หกใบไม่ได้กัน
skill ไม่ตีเสร็จแล้ว
สามห้า
อ่าดีได้สามตัว
สามเจ็ด
เช็คได้อะไรมันรออะไรอยู่
จอฮิว
stand ครับเอ่อ dam เกินสี่จะไม่ลดได้จะเป็นเพิ่มได้แทน
สามเจ็ด
สามแปด
ไป
เตียบคัตเตอร์บัส
สาม
ลากมือหนึ่งตัวครับบวกห้าพัน
ก็คือพรุ่งนี้ ดูก่อนว่าจะไป
อืม
ไกลเกินไกลเกิน
หนึ่งห้า
สามหมื่น
อืม
อันนี้กาดเท่าไหร่ครับกาดสองหมื่นห้าโอเคครับ
อืมสองหมื่นเป็นสามสามคน
สามหมื่น
นี้
เป็นสองหมื่นสองแบน
สองหมื่นเจ็ด
ดีนะน้องขึ้น น้องขึ้นใส่ไปอย่างนี้ขึ้น
สองหมื่นแปดสามหมื่นหกครับสองขีด
ไม่ใช้สกิล
เดี๋ยวก่อน
ดอทจบ
เออ
พลังให้
มือ
สอง
แปดใบ
สองสามดอทจบ
ใช่ ยิง
ใช่ตัวนึง
ครับ สตีครับ
เดียวเข้าเลย
ลุกมาจะเป็นสิบเจ็ด
ชี้มันก่อนครับ
อืม
ตีครับคาร์ดบัสหนึ่ง
แบบ
ลากมือหนึ่งใบ
สาม
บวกห้าพันจะเป็นยี่สิบสาม
แปด
ไม่ป้องกันฮิวทิกเกอร์ เข้ามาค่ะ
สาม
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
ตีแวนครับยี่สิบสี่
ขาดหนึ่งห้า
ผ่านครับ
ไม่ลุกแล้ว ไม่ลุกแล้ว
สตาร์
โถพระคุณ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
สองสี่หกแปดเก้าเก้า
ทิ้ง บาสหมดแล้วสินะ
ใช่แล้ว
ขอพลังทีเท่าไหร่นะ
สามหมื่นแปดสี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสาม
คอสตาร์ทเข้ามา ยังมีอะไรให้ทำอีกไหม
ตอนนี้เจอเกินเออของมัน
เอาน้องไปบาย คอน้องลงมา
อืม
โม่ท็อปหนึ่งใบ
เจ็ดใบครับผม
หงายหนึ่งใบ
อ่าแล้วก็ก้าน
เอาน้องไปบาย คอน้องลงมา โม่ท็อปหนึ่งใบ หงายหนึ่งดาเมจ
ผมว่าเว็บมันเยอะเกิน เยอะมันแรง
อืม
หก หกสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าบวกหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นห้า
จากที่ผมทุเรศเกินมาสามสาม
อ๋อ
เราจะได้รู้
เรื่องดีแล้วพี่เลยที่ผมทุเรศมาสามสาม
กี่ใบ
ใช่ใช่
มีสอง มาเป็นสี่
เอ้ยเดี๋ยวหมื่นห้าเปล่าอันนี้ ลง หมื่นห้า
เหลือมือ พีจีสองใบ
ใช่ครับ
ได้หมื่นห้า
เติมพลังเหรอ
มือเหลือ
แปดสามแปด
ห้า สิบเอ็ดใบ
ห้า
สอง
สองเว้ย
ใช่เออสองหมื่นห้าพี่ตีไงก็บวกพลังแต่ถ้าจะต้องสูง คนนี้สิบหก ยี่สิบหกสามสิบหก
บวกหนึ่งหมื่นชุบหนึ่งคอลัมน์
ห้า
ลงมา
สามสิบแปด
แปด
หกใบได้เช็คเป็นแปดอืมยกเว้นแต่จะจั่วเพิ่ม
นะครับ
คู่นะ ใหญ่แล้ว แล้วก็ อืม
กินได้หกโซเฟกมาอย่างนี้
แบบความหนึ่ง
อืม
อ๋อ
อืมคู่ ยาก
หมื่นห้าเลยจะได้ไง
อืม
ผ่านแล้ว
หกใช่ไหม
อืมหกใบ
ถ้ามีสามสิบหกมากกว่า
เพราะมันหนึ่งมันหนึ่งคอลัมน์ป่ะ
ใช่สี่คอลัมน์
ใช่มันหนึ่งคอลัมน์ โอเคเอาคนนี้ลงมาแล้วก็คนนี้ บัฟหนึ่ง
มือ
เอาบวกหมื่นของไว้
มือสิบใบ
เฮ้ยมีแต่เรียกว่าอะไรครับอะไร
สามแปด
เบอร์
เบอร์หก
อืม
เอ่อขออนุญาต
มาจากใคร
มาจากคนนี้
มาจากคอลัมบัต
คนนี้
คอลัมบัตได้หนึ่งตัว
โอเค
อ๋อมันสลับได้เหรอ
สลับได้ปะวะ
ไม่ได้สิมันอยู่ใน battle phase
ไม่ได้ใช่ปะ
ถ้า
กดสอง
ไอ้ต้อง
มันอยู่ใน battle phase
ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะไม่ได้เอ็มคอตรงนี้ โอเค อ่ะอันนี้สองเป็นสอง
ไม่เป็นไร เอาจำไม่ได้
อันนี้สามสามสองได้ เป็นไง
ที่แต่แต่ไม่เข้าเลย
มิดเลยครับมิดเลยมิดเลย
เช็ค เช็คคิดเอาแค่นี้ อ้าวน้องมาช้าไป ตี สิบเจ็ดจากในรถห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าสามเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ตัว
ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดบวกสี่ เป็นแปดหนึ่งเจ็ดหมื่นหนึ่ง
เจ็ดเป็นหนึ่ง ใบแรก
พอจะสองตัว
อ่าจิตมีอยู่ไหมจิตจะกลัวอะไรเจ็ดหมื่นหนึ่งบวกห้าเป็นเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหก
ตัวนี้จากนก
จบเทิร์น
โอ้ยเหนื่อย
เล่นพานี่แหละ อ้าย
อืมบวกสาม
ทำไมเขาต้องเช็คด้วยพีจีสองรอบ
ใจที่หนึ่งไงล่ะ
ไม่ไหวเราติดพีจีต้องสามใบ
สองตัว
เอ่อ
เหลืออีกใบนึงเนี่ย
ได้สาม มีโซจั่ว
จีจีตีมาแล้วก็ตายแล้วจี
ได้สามตัวได้ละ
โซบาแบนเอ้ยโซบาแบนเปิดท็อปคอ
ครับผมโต๊ะแรกโต๊ะแปด
บวกห้าพัน
ใครชนะ
นายครับ
สามหมื่นสองขีด
อืมแบทเทิลเลยหมื่นสี่
ถ้าไปเกียร์เราไม่เล่นพลาดอะจีจะกลับได้ไหม
ฮะถ้าเป็นสกอร์สกอร์สี่รอบนะ
สี่หมื่น
ได้
เอาแล้วไทยนะอันนี้ถ้าปล่อยเลย
โอเคขอบคุณครับ
มือสิบครับยังไม่ได้เพิ่มอะไร
ห้า
อืม